สี่คำทำให้ลูกแย่ลง พ่อแม่ต้องหลีกเลี่ยงพูดกับลูก ครั้งนี้อยากมาชวนคุณพ่อคุณแม่พูดคุยถึงพลังคำพูดของเราที่มีกับลูกค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ บางคำที่เราพูดกับลูกไปเนี่ย มันอาจจะเป็นการฉุดรั้งหรือว่าไปทำลายศักยภาพของลูกเราให้ลดลงนะคะ และนี่คือสี่คำพูดที่ติดปากคุณพ่อคุณแม่มากที่สุด พูดกับลูกบ่อยที่สุด ถ้าเราไม่อยากเป็นพ่อแม่ที่ทำให้ศักยภาพของลูกเราลดลง ต้องไม่พูดคำนี้กับลูกค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สี่คำทำให้ลูกแย่ลง หนึ่ง ทำไม ทำไมลูกทำแบบนี้ ทำไมทำตัวไม่น่ารักเลย ทำไมไม่กิน ทำไมยังไม่อาบน้ำ ทำไมยังไม่นอน คุณพ่อคุณแม่เคยพูดกับลูกแบบนี้ไหมคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่คิดตามนะคะว่า คำว่าทำไม มันเป็นคำถามที่เราต้องการให้ลูกตอบเรา หรือว่ามันเป็นคำตำหนิลูกกันแน่คะ การที่เราพูดกับลูกแล้วขึ้นต้นด้วยคำว่าทำไม มันไม่ใช่คำถามที่เราต้องการคำตอบจากลูกแล้วนะคะ มันจะกลายเป็นคำตำหนิลูกทันทีค่ะ เปลี่ยนจากคำว่าทำไม มาเป็นทำยังไงที่จะให้ลูกทำสิ่งนั้นและไม่ตำหนิเขานะคะ อย่างเช่น ทำไมลูกยังไม่กินข้าวอีก ลองเปลี่ยนเป็นรีบกินข้าวนะ เราจะได้เล่นกัน ถ้าช้าอดนะจ๊ะ ทำไมยังไม่อาบน้ำอีก ลองเปลี่ยนเป็นรีบอาบน้ำให้เสร็จนะ แม่รออ่านนิทานให้ฟังอยู่ ถ้าช้าแม่ง่วงแล้วอดฟังนะ คุณพ่อคุณแม่คะ ถ้าเราเนี่ยบิดคำพูดนิดนึง ลูกของเราจะดีขึ้น เขาจะไม่ต่อต้านเรา เขาจะรีบลงมือทำในสิ่งที่เราต้องการทันทีค่ะ สอง ทำได้แค่นี้เองเหรอ คำนี้เป็นอีกคำหนึ่งนะคะ ที่มันเหมือนกับเราอะค่ะ ดูถูกลูกของเราเอง สิ่งที่ลูกทำเนี่ย เราอาจจะไม่รู้ว่าเขาอะใช้ความพยายามมากแค่ไหน เขาอะต้องใช้สมาธิมากแค่ไหน ที่จะทำสิ่งนั้นให้ได้ แต่เขาเนี่ยกลับไม่ได้รับคำชมหรือว่ากำลังใจจากเราเลยนะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ลองใช้คำพูดอันนี้นะคะ ว้าว สุดยอดเลยอะแม่ทึ่งมากเลยนะ ลูกทำได้ดีมากเลย นี่ขนาดหนูอะใช้เวลาทำแค่นี้นะ ถ้าหนูใช้เวลามากกว่านี้เนี่ย มันจะดีกว่านี้ขนาดไหนเนี่ย รับรองเลยนะคะว่าลูกของเราเนี่ยเขาจะยิ้มแก้มปริเลยค่ะ ที่เขาได้รับกำลังใจจากเราแบบนี้ เขาก็จะเกิดความฮึกเหิม แล้วก็ทำดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเราแปลกใจเลยค่ะ สาม ห้าม ไม่ อย่านะ อันนี้มันเป็นหลักการเรื่องระบบของสมองนะคะคำว่าอย่า ไม่ ห้ามเนี่ยมันเป็นการทำงานของสมองขั้นสูงอีกขั้นหนึ่งค่ะ ซึ่งในทางการแพทย์นะเขาบอกว่าระบบสมองเด็กเนี่ยไม่มีคำว่าอย่า ไม่ ห้าม สมองเด็กเขาจะสั่งการจากคำที่มันแปลความหมายได้ อย่างเช่นถ้าเราเนี่ย เอ่อบอกกับลูกว่าอย่าวิ่งนะ สมองของลูกจะรับรู้คำว่าวิ่งขึ้นมาก่อนค่ะ ถ้าบอกแบบนี้เนี่ยลูกของเราก็จะวิ่งทันทีเลย อย่าดื้ออย่าซน ลูกของเราก็จะดื้อซนทันที คุณพ่อคุณแม่คะให้เราเลี่ยงใช้คำเชิงปฏิเสธแบบนี้กับลูกค่ะ ให้เราใช้คำพูดง่ายๆกับลูก ถ้าอยากให้ลูกทำอะไรเนี่ย ให้พูดในสิ่งที่เราต้องการไปเลย อย่างเช่นเราอยากให้ลูกเนี่ยเสียงเบาหน่อย แทนที่เราจะพูดคำว่า อย่าเสียงดังนะ เปลี่ยนเป็น ช่วยเงียบๆเบาๆหน่อยนะจ๊ะ อยากให้ลูกเดินเบาๆ แทนที่เราจะพูดว่าอย่าเดินเสียงดังนะ เราก็พูดว่า เดินเบาๆนะจ๊ะ ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ รับรองว่าได้ผลกว่ามากเลยค่ะ สี่ ดูเด็กบ้านนู้นสิ เขาเก่งกว่าลูกอีก คุณพ่อคุณแม่คะ ไอ้คำพูดเปรียบเทียบแบบนี้เนี่ย มันเป็นการทำร้ายจิตใจลูกเราอย่างมากเลยนะคะ และเรายังได้สร้างนิสัยอิจฉา ความเกลียดชังขึ้นในใจลูกเราด้วยนะคะ ลูกของเราเนี่ยเขาจะรู้สึกเกลียด รู้สึกอิจฉาไม่ชอบ คนที่เขาเนี่ยโดนเอามาเปรียบเทียบด้วย แม้แต่พี่หรือน้องของเขาเองก็ตาม ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องพูดชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจลูกค่ะ อย่างเช่น แค่นี้แม่ก็คิดว่าหนูนะทำได้สุดยอดแล้วนะ ตอนที่แม่โตเท่าหนูเนี่ย แม่ยังทำไม่เป็นเลย แบบนี้เป็นต้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะสำหรับคำพูดแบบนี้นะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้ลองนำไปใช้ดูค่ะ ซึ่งตัวแหม่มเองก็ติดคำพูดนี้เหมือนกัน ไม่ได้บอกว่าตัวเองเนี่ยเก่งหรือว่าทำได้มาก่อนนะคะ หลายครั้งที่หลุดพูดกับน้องลำพูไป และทำให้ผลเนี่ยมันแย่กว่าเดิม พอได้ความรู้แบบนี้มาเนี่ยเลยลองนำมาใช้กับน้องลำพู แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ได้จริงๆนะ เลยอยากนำมาแบ่งปันคุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่ Kids Family นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่ในครั้งนี้นะคะ ขอกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่เช่นเคยนะคะ อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะติชมนะคะ เข้าไปที่ ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านใช้พื้นที่นี้สร้างลูกให้มีมากกว่าความฉลาดด้วยกันค่ะสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ